และนี่นะครับคือภาพหลุดของ MLBB x Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารเฟสที่สองนั่นเองนะครับ ที่โผล่หลุดมาในทั้ง TikTok ใน Google บ้างในเน็ตในอะไรอย่างเงี้ยใน YouTube ก็มีช่องที่เอามาลงบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผมก็เลยจะเอามาให้ดูกันนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเพิ่งเห็นสดๆร้อนๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ตามข่าวที่มันเป็นเกี่ยวกับข่าวหลุดแล้วนะเพราะว่า ผมเน้นดันดาวอยู่ตอนนี้ มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ตัวที่จะเข้ามาเนี่ยครับมีเนี่ยตัวซ้ายสุดเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อนะผมไม่รู้จักทุกตัวเลยแต่ว่า เอาง่ายคือมันมีฮีโร่ที่จะมาเป็นเนี่ยไอ้พวกนี้คือมีฮันโซที่เป็นตัวเสื้อขาวตรงฝั่งซ้ายมีโนแลนที่เป็นเอ่อคนเสื้อขาวฝั่งขวา นะครับแล้วก็อีกสองตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง อ่ะที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่เลยนะมันจะมีตัวซ้ายสุดนับจากทางฝั่งซ้ายสุดนะตัวฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเบเนเนต้านะครับผมนะ ตัวต่อมาจะเป็นฮันโซ แล้วก็โนแลนและตามด้วยเซซิเลียนนะครับผม จะประมาณนี้เลยสำหรับอ่า collab phase ที่สองนะแต่ก็เป็นแค่ข่าวหลุดแหละยังไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรขนาดนั้นครับคือฟังหูไว้หูแล้วนะครับ ถ้าจะมาก็อาจจะมาเป็นปีหน้าหรือเปล่านะครับต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครที่ ชอบเรื่องนี้ก็เก็บตังค์รอไว้เลยครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตข่าวหลุดอะไรที่เกี่ยวกับเฟสที่สองนี้อีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับอันนี้เป็นแค่ภาพนิ่งเฉยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้อีกทีครับถ้ามันมีอะไรอัปเดตนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ